วันนี้มา ถอดประกอบตรวจตรวจเช็คซ่อมนะครับกรณีตัวนี้เสียนะครับ กรณีเสียก็คือป้อนไฟไปแล้วเงียบนะครับหรือมีแค่เสียงตักๆนะครับ เราก็จะมาตรวจซ่อมกันนะครับ ตัวนี้ดีดีอยู่นะครับแต่ว่าผมจะมาแกะถอดประกอบให้ดูนะ วิธีถอดนะครับเผื่อเรารื้อออกมาแล้ว จำเฟืองไม่ได้ก็จะได้เอาคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็มีน็อตสามตัวนะครับ คือถ้าเราจะซ่อมตัวนี้ เรา ต้องมีกาวร้อนนะครับส่วนมากก็จะ ตัวนี้มันเสียอย่างที่ผมบอกนะครับ ล้อล้อแม่เหล็กเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้มันจะขาดออกจากกันมันทำให้ไม่ไม่เป็นตัวเดียวกันมันก็เลยฟรีนะครับ เราเราต้องเอากาวร้อนมาเชื่อมตัวนี้กับตัวนี้หรือไม่ก็หาตัวที่เสียมาเปลี่ยนล้อแม่เหล็กใหม่ เป็นมอเตอร์ลักษณะนี้ครับ แต่อยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดู คลายน็อตสามตัวนะ น็อตสามตัวแบบนี้ถอดง่ายนะครับ น็อตสามตัวแล้วก็ถอดได้ทั้งฝาหน้าฝาหลังนะครับ แล้วเราก็ค่อยแกะ แกะ อันนี้ฝาหน้านะฝาหน้าแกะฝาหลังได้นะครับ แกะฝาหลังได้ นี่ฝาหน้าฝาหลังได้ ก็จะเราก็จะเห็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตะ ตัวเตะตำแหน่งนะครับ เฟืองลูกเบี้ยวนะครับมันจะมา มาผลักตัวนี้นะหรือมาเตะตัวนี้เพื่อให้มัน ตำแหน่งมันได้นะครับผมอันนี้เป็น ลวดลายอันนี้นิวตันนิวตันนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับไฟเข้ามอเตอร์มอเตอร์ตัวนี้ อันนี้เป็นไฟเข้า solenoid ครับ solenoid ตัวใช้ไฟก็คือมอเตอร์อันนี้เป็น solenoid เหลืองๆครับ ตัวนี้เวลา solenoid ทำงานตัวนี้ก็จะกระดกขึ้น กระดกขึ้นเพื่อล็อกเฟืองตัวนี้ ที่มันเป็นโลหะ วิธีถอดนะครับแล้วก็ ถ้าคนไม่เคยถอดก็อาจจะจำไม่ได้ครับเนี่ยแค่ ถอดนี้ออก อันนี้ออกก่อนก็ได้จะได้สะดวก มันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ นะครับตัวที่เสีย อันนี้อันนี้เห็นไหมตัวนี้เป็น solenoid solenoid เวลามันงัดขึ้นมันก็จะมาอันนี้เป็นโลหะเฟืองที่มีโลหะ ก็จะมาล็อกล็อกแล้วก็เฟืองพวกนี้ก็จะล็อกเพื่อให้มันล็อกตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็ถอดออกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟือง เฟืองคล้ายๆเฟืองทดอะไรสักอย่างนะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวต้นกำลังครับตัวนี้ ที่มันเสียเพราะว่าตัวนี้ครับ มันเป็นแม่เหล็กมันจะถอดยากนิดนึงนะครับได้แล้ว เพราะว่ามันมันดูดกันอยู่นี่ตัวเนี้ย ตัวนี้กับตัวนี้ส่วนมากถ้ามันเสียตัวนี้มันจะขาดจากส่วนนี้นะครับคือพอมันขาดปุ๊บ มันก็จะฟรีพอฟรีแล้วตัวนี้มันแค่กระดิกกระดิกมันไม่หมุน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นแม่เหล็กกับ กับชุดเฟืองต้นกำลังให้ให้เป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันจะแข็งเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ก็มีแกนตรงกลางเพื่อให้สวมเข้าแกนนี้ ถ้ามันไม่เป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันก็จะฟรีนะครับ ส่วนมากตัวนี้จะเสียพวกพลาสติกที่ติดล้อแม่เหล็กมันจะหักขาดออกจากกันตัวบนตัวล่างนะครับ ประกอบคืนนะครับก็ พวกนี้ห้ามไปใช้จระบีนะครับให้ใช้วัสลีนนะครับดีที่สุดนะครับเพราะว่ามัน มันจะทำให้เกิดความฝืดนะครับ ใช้วัสลีนดีกว่า เนี่ยก็ใส่ไปง่ายเพราะมันเป็นแม่เหล็กอันนี้เป็นขดลวดนะครับขดลวด ตัวนี้ก็เป็นโซลินอยด์นะครับตัวนี้ นี่ เวลาตัดไฟมันก็จะดีดไปดีดมาอันนี้เป็นขดลวดโซลินอยด์นะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลง ตัวนี้เป็นต้นกำลังโซลินอยด์ทำหน้าที่ล็อกนะครับ อันนี้เป็นหน้าหน้าที่ต้นกำลัง มาดูประกอบคืนนะครับ หลังจากที่เราตรวจซ่อมตัวนี้เสร็จนะครับทากาวทาอะไรเรียบร้อยหรือเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มามาดูฐานตัวนี้บางทีเราลื้อๆตัวฐานตัวนี้มันหลุดนะครับตัวนี้ ฐานโซลินอยด์ครับ นี่มันจะมีที่เสียบนะ ใส่ให้ตรงนะครับใส่ให้ตรง กดกดให้เข้าล็อกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาตัวนี้เข้าแล้วมันจะใส่ลำบากนะครับ พอได้ฐานเสร็จมันก็จะมีเฟืองอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่อยู่ข้างนอกมันจะมีฝานะครับ อันนี้อันนี้จะอยู่ข้างบน สองตัวนี้ ส่วนส่วนสี่ตัวนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คือตัวนี้ที่เป็นเสานะตัวนี้ เราสังเกตโซลินอยด์ตัวขาโซลินอยด์ครับตัวนี้ มันก็จะมีเฟืองโลหะนะครับตัวนี้ก็จะมีโลหะนิดนึงเพื่อให้มันดูดดูดติดนะครับ ตัวนี้ก็ อันนี้ใส่ไปก่อนใส่ตัวเขียวก่อนตัวเขียวมันก็จะมีหางนะตัวนี้ พอหางมันชี้มาตรงนี้นะครับนี่ ใส่ เอาเฟืองเล็กขึ้นข้างบนนะ ครับ สังเกตดูมันจะมีมีหางตรงนี้ ทั้งชุดเฟืองเขียวนะครับใส่เพราะว่ามันเป็น แล้วมาใส่ตัวเฟืองเฟืองที่จับล็อกนะครับเพราะว่าโซลินอยด์มันจะมาดูดตัวนี้ ก็จะมาล็อกเฟืองเขียว โซลินอยด์ตัวนี้มันก็จะมามาดูดล็อก เวลานี้ เรามาใส่เฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้เฟืองสะพานนะครับ คว่ำลงนะครับคว่ำลง สังเกตดูเฟืองเฟืองใหญ่มันก็จะมาขับกันนะ ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างตัวนี้ นะครับข้างล่างตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมาสวมสวมอีกทีนะสวมที นี่แล้วก็ใส่เข้าไป นี่น่าจะ ใส่ก่อนนะ ใส่นี่ก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้ทีหลัง เพราะว่า ครับสังเกตดูเฟืองเฟืองมันจะขับกันครับ เฟืองมันจะขับกัน ถ้าเฟืองไม่ขับกันแสดงว่าไม่ถูกทุกเฟืองมันต้องถึงกัน เฟืองเล็กขับเฟืองใหญ่เฟืองใหญ่ขับเฟืองเล็กนะ แล้วเราก็มาใส่ใส่ฝานะใส่ฝา รูนี้มันก็จะตัวนี้ขึ้นมาครับ มันก็จะเข้าล็อกของมัน แล้วก็มาใส่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเลขสี่นะครับเอาเลขสี่หันมาทางนี้นะ มันก็จะมีรูรูตรงนี้ นะครับรูมันก็จะมีเสาของมัน สองเสาเอาเข้ารูก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะชอบหลุดนะตัวนี้ ต้องกดให้มันเข้าร่องมันนะครับก่อนจะใส่ มันก็จะมีร่องร่องของมันอยู่ จะมีตัวนี้ชอบหลุดบ่อย แต่ก็ค่อยๆใส่ก็ได้ ทำมือจับไปนะครับย้ำดีดออก แล้วก็เอาตัวนี้สวม สวมเข้ารู จะมีรูรูนี่อันนี้เสานะเสาสองเสาจะมีรูสองรู อันนี้อย่าให้มันดีดออก พอมันสวมเข้าตัวนี้มันมันมันก็ดีดไปไหนไม่ได้นะ มันก็จะมี มีเดือย มีเดือยตรงนี้นะครับ เพื่อเพื่อจะมาเข้ารูพวกนี้รูนี้ รูรูนี้ครับรูนี้ อันนี้เข้าไปแล้วแล้วก็มาใส่ฝา ให้ได้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาใส่ ครับประกอบให้ได้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้ามันหลุดเราก็ค่อยใส่ทีหลังครับเพราะว่าตัวนี้มันมันจะติดนะครับ อันนี้ใส่ไม่ยาก เนี่ยขาเนี่ย ถ้ามันหลุดแล้วก็ มันจะมีรูตรงนี้ก็มาสวมเข้านี่ มันจะมีตำแหน่งของมันอยู่ แล้วก็กดเข้าร่อง โอเคเข้าแล้ว มันก็จะมีมีร่องของมันอยู่นะจัดระเบียบเพราะว่าเวลาดันหน้า หน้าคอนแทคนี้จะถึงกัน ค่อยๆทำนะครับอันนี้มันไม่ยากครับแต่ว่าให้ให้รู้ตำแหน่งใส่ให้ถูกตำแหน่ง ครับ ในส่วนนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาใส่ ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ เฟืองนี้ลงล่างครับเพราะว่ามันก็จะมาสวมกับเฟืองพวกนี้ เพื่อให้ชุดเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ก็เอามือผลักนิดนึง ต้องหามุมนะครับเพราะว่ามันมันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่ ครับเข้าแล้วถ้าเข้ามันก็จะชุดชุดเป็นตัวเดียวกันตัวกับตัวล่าง ครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้อง หมุนตัวนี้ให้มัน เริ่มต้นที่เฟืองแรกครับ นี่ครับเริ่มต้นที่เฟืองแรกพอมาสุด สุดนะครับ สุด ผลักมาสุดแล้วมาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มัน มันก็จะมีรูรูนี่ อันนี้รูเบี้ยวเพื่อผลัก ผลักหน้าคอนแทคครับต้องเอาด้านนี้ลงล่างแล้วมันจะมีรู รู มันก็จะมาสวมเข้าเข้านี้ เกตรูนี่มันก็จะเข้า ตำแหน่งนี้ครับมันจะใส่ง่ายเพราะว่าถ้าผิดตำแหน่งไอ้ พวกขานี่มันก็จะมากดครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ฝา ครับเข้าแล้ว ก็ยึดน็อต คราวนี้เราก็จะมา test นะครับ test test ให้ว่ามัน โอเคไหมนะครับ นี้ไฟ สองร้อยยี่สิบนะครับ ต้องระวัง นี่ขั้วขั้วกลางเป็นขั้ว ลายนะครับตัวนี้ห้ามย้ายเดี๋ยวไปช็อตนะครับ ส่วนสองขั้วนี่เป็นนิวตันนะครับใส่สองข้างเลยถ้าเรามีสองเส้นครับ ครับ เดี๋ยวก็จะเสียบไฟครับ นะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยไฟดูว่ามัน ใช้ได้ปกติไหมเนี่ยดึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะลองปิดไฟครับว่ามันดึงกลับไหม อ่าอย่างนี้ปกติครับ อ่าปกติ เดี๋ยวลองดูตำแหน่ง นะครับ ดูตำแหน่งซักนะครับว่ามันดึงกลับไหม มีสองตำแหน่งนะครับ คนละตำแหน่ง ตำแหน่งซักมันต้องนิวตันตรงนี้นะ นี่คือตำแหน่งซัก เห็นไหมมันจะดึงครึ่งเดียว นะครับ อันนี้คือตำแหน่งซัก ดูผมจะปิดไฟว่ามันจะดีดกลับไหม ปกติครับใช้ได้ปกติ นี่ก็เทส ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับในการ ถอดประกอบซ่อมนะครับตัวนี้ ก็คือส่วนมากก็จะเป็น ล้อแม่เหล็กครับล้อแม่เหล็ก นี่ประมาณนี้ครับ ที่มันอยู่ในนี้ มันจะ พลาสติกตัวบนตัวล่างมันจะขาดออกจากกันเราต้องหากาวร้อน มาเชื่อม แต่รูตรงกลางต้องให้มันเป็น แกนหมุนได้นะครับ อาการเสียยอดฮิตของตัวนี้ครับส่วนมากล้อแม่เหล็กนะ เฟืองมันแตกมันขาดออกจากกันนะ ครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับในการถอดประกอบซ่อม เดรนน้ำทิ้งสอง ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ การต่อ test ต่ออะไร ขั้วนะครับขั้วอันนี้ไฟอันนี้ neutral neutral ครับต้องระวังนะครับพวกนี้มัน ถ้าต่อผิดขั้วมันจะช็อตเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ